นี่คือสภาพพร้อมแบบว่า แล้วถ้าไม่พร้อมมันจะขนาดไหนวะเนี่ยเดี๋ยวโค้ชใส่ชุดของที่มีไปก่อนนะครับผม
Okay.
โอเคใส่เลยใส่เลยสิ่งที่มี มีอะไรใส่ไป <laughs> armor เท่าไหร่ armor 290โอเคนะผมวันนี้ก็กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนกันด้วยเลยแล้วกันนะผมนะวันนี้ก็อยู่กับผมครับ AonglyTV เหมือนเดิมนะผมนะตอนนี้เราก็อยู่ในเกม
Okay.
Ark Mobile Brutal กันอีกเช่นเคยนะผมโอเคแล้วอย่างที่ part ที่แล้วเราไปทำอะไรกันมาว่าเราไปจับนกมาผมนะนี่ซึ่งไม่ใช่ตัวนี้นะผมนะซึ่งตัวนี้ผมก็ไปจับมาใหม่นะให้เลเวลสูงๆให้มันสะใจคุณผู้ชมไงบินแบบรวดเร็วในทันใจนะผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้พี่ก็จะพาน้องเข้ามาทำ quest ถ้ำลาวานะครับผมแล้วเพื่อหาลูกซองแบบ shotgun แรงๆไง มาพร้อมกับปืนลูกซองไงแต่ไม่รู้ผมมันทำไงวะ ผมลืมไปแล้วมันต้อง save ด้วยนะครับผมนะ
Okay.
อ๋อคือเราต้องไปเอา artifact ก่อนนะครับ แล้วก็มีเตียงตรงถ้ำลาวาด้วยนะครับเพราะว่าเราจะต้องไปเดินเข้าออกในถ้ำลาวานะครับผม โอเคฮะเดี๋ยวไม่รอช้าเราไปถ้ำลาวากันเลยดีกว่าครับผม ผมก็ได้วางเตียงไว้ข้างนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมตรงถ้ำลาวาน่าเรียกวางไว้ตั้งแต่ อุ้ยโคตรนานแล้วผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ตอนEP ที่เท่าไหร่ EP ที่3ที่4ประมาณนี้นะผมนะช่วงจับหมาช่วงหา crossbow แบบแรงๆนะครับผม มาละไหนเอ่ยถ้ำลาวาเฮียน วันนี้อัดพอดีมันเป็นตอนมืดพอดีนะผมก็ขออภัยในการมองไม่เห็นด้วยนะครับผมนะ เดี๋ยววันนี้เราไปลง dungeon กันไหมห้าวอ่ะเห็นคนลง dungeon ไง ห้าวจัดเลยตอนเนี้ย โอเค ทำไงต่อวะเนี่ย อ๋อเราต้องเข้าไปเอา artifact ก่อน อ๋อจริงๆกูฆ่าตัวตายแล้วกูเข้าไปเกิดตั้งในถ้ำก็ได้นี่หว่า กูจะวิ่งทำไมนะครับ โอ้มันต้องเข้าไปเอา artifact ก่อนนะครับผมนี่เห็นไหมมันขึ้นมาตรงด้านขวาแล้วนะครับ
Okay.
ห้าวอยากลงมันมีนี่ด้วยมันมีอันนี้ให้ด้วยนะครับผม dungeon นี้ มี ankylo ด้วยนะครับแล้วก็เต่ายักษ์ใช่ไหมผมซึ่งผมจะได้ชิป ankylo มาชุบว่ะ นะครับเพื่อที่จะได้ฟาร์มเหล็กไงนะครับผม พี่ว่าพี่จะเอาแค่เข้าไปเอาแค่ อะไรวะอะไร ankylo สักอย่างนะครับผม ชิป ankylo นะครับผมนะแล้วก็ออกมานะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมไม่ลองไม่รู้นะครับผม โอเคตอนนี้เราก็ได้ artifact มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันนะครับผม โอเคเรามาเกิดข้างนอกแล้วใช่ไหมไม่ได้สอนวิธีการหาลูกซองนะครับ โอเคเดี๋ยวออกมาก่อนเดี๋ยวเข้าไปใหม่นะครับผม โอเค quest ก็จะขึ้นแล้วนะครับโอเคติ๊กมาแล้วอันหนึ่งให้เรา run ออกจากถ้ำนะครับทีนี้ โอเคมันก็จะติ๊ก2อันแล้วผมมันก็จะบวก XP ขึ้นมาด้วยนะครับ ส่วน quest เนี่ยนะครับผม ไหนวะ โอเคอันนี้มันจะขึ้นเป็นแบบนี้เลยแล้วกันนะครับผมนะนี่เราก็กดสตาร์ทไปเลยนะครับ โอเคครับกดสตาร์ทไปเลยครับโอเคมันให้ไปแลก artifact นะครับผม ก่อนที่จะแลกเนี่ยเราต้อง save ไว้ก่อนนะครับเพื่อที่เราจะ ดูว่า ลูกซองอันไหนเนี่ยมัน damage สูงๆครับผมนะ มาแล้วโอเคผม save manual ไว้แล้วนะผมนะเราจะทำการแลกกันเลยนะครับผม เพื่อเอาลูกซองนะครับโอเคกดแลกไปเลยนะครับ โอเคมันก็จะขึ้น quest อย่างนี้เลยนะครับผม ลงมาแล้วครับผมลงมาแล้วโอเคเนี่ยเราจะได้ลูกซองแล้วก็ยาคูณ10แล้วก็ปืนสั้นด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาดู damage ลูกซองกันดิ เฮ้ยเอ้ยไม่ใช่อันนี้ลูกไม่ใช่อันนี้ปืนลูกโม่ โอ้โหนี่ไงเห็นไหม damage 158 damage ต่อนัดแต่ผมไม่เอานะเดี๋ยวผมจะ ออกใหม่เลยนะผมนี่นะครับผมมันสามารถ craft ลูกกระสุนลูกซองได้แล้วผมเลเวลอื่นมันไม่สามารถ craft ได้นะครับ เลเวล39นะครับผม นี่ไหนวะ ลูกซองนี่ครับผมนะครับเอ้ยไม่ใช่เรียน engram เลยเรียนแค่ลูกกระสุนก็พอนะครับผม ส่วนลูกซองเราได้อยู่แล้วนะครับโอ้โห แม่งใช้ได้เลยนะผมนะใช้ได้เลย400ต่อ นัดนะครับยิง มันยิงแรงนะครับเอาตัวนี้เลยดีไหมฮะ ค่าความทนก็ 3,000 นะครับผมโอ้ใช้ได้เลย แหมกูจะเอาตัวนี้เลยดีไหม400เนี่ยน้องๆเคยได้กันเท่าไหร่ครับผมนะเม้นบอกกันมาได้นะครับผม ผมว่า400มันก็เยอะพอสมควรนะครับ เฮ้ย โอเคครับผมตอนนี้พี่ก็ได้ request จนแบบได้ลูกซองที่แบบพอใจแล้วตอนนี้พี่ก็ได้เตรียมลูกกระสุนมาแล้วครับผมตอนนี้ เดี๋ยวตอนนี้ก็พร้อมที่จะ <laughs> ตอนนี้ก็พร้อมที่จะลง dungeon ที่เรียบร้อยนะครับโอ้ยนี่คือสภาพพร้อมแบบว่าแล้วถ้าไม่พร้อมจะขนาดไหนวะเนี่ยเดี๋ยวขอใส่ชุดของที่มีไปก่อนนะครับผม โอเคใส่เลยใส่เลยสิ่งที่มี อะไรใส่ไป <laughs> armor เท่าไหร่ armor 290โอเคไม่เป็นไรฮะผม save ไปแล้วผมนะไม่เป็นไรเดี๋ยวตายก็ไม่เป็นไรขอส่วนของกินเนี่ยกินเป็นแครอทกินง่ายๆไปก่อนแล้วกันโอเค เอา โอ้ต้องเปิดนิดด้วยอ่ะโอเคเดี๋ยวกูเปิดนิดก่อน มาและเปิดนิดและไหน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  dungeon ไหนไหนไหนโอ้นี่ dungeon เด้ออันนี้คือ dungeon โอ้เมกาโลซอรัสขึ้นมาแล้วนะผมแล้วก็อีโกโดดอนแล้วก็ raptor เย็นเคมีสาม dungeon เด้อ เดี๋ยวดูอะไร view loot อะไรเนี่ย view loot คืออะไรวะ กดไปดิโอ้อันนี้คือของที่จะได้ใช่ไหมโอ้ชุดเทคเย็นเคเล็กเทคว่ะ ไม่ <laughs> เป็นไรกูจะเข้าไปเอา เข้าไปเลยเดี๋ยวกูจะเข้าไปเอา ชิปแองเคโลนะครับผมนะไม่รู้กูจะรอดหรือเปล่าวันนี้โอเคมาแล้ว ไหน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 รอมันโหลดก่อนรอมันโหลดก่อน นี่คือ dungeon เหรอ ไม่ <laughs> เคยเข้ามาเลยนะ dungeon นะ โอ้ยเดี๋ยวขอย้าย ขนมไม่ใช่ขนมแครอทแครอทเฮ้ยไปทางไหนวะเนี่ย เฮ้ยผมดูมาผมเห็น อะไรเดี๋ยวมันคืออะไรวะเนี่ยกล่องอันนี้คือทุบได้ไหมเนี่ยทุบได้ไหม ทุบได้ไหมทุบไม่ได้ด้วยครับไอ้โต๊ะโอเคไม่ได้นะครับผม โอ้โหเป็นอะไรวะเนี่ย โอ้มันเป็นโอ้โหเนื้อตีนกูด้วยเย็ดเค เฮ้ยขวนรอขวนไปก่อนครับไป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 โอเค เฮ้ย รอขวนมาอีกรอบหนึ่งครับผม ดีโอ้โหกูเซียนกูดูเขาจะเซียนแล้วกูดูเขาจะเซียนแล้วโอเคไปครับผมนี่โอ้โหเป็นไงผ่านได้ว่าด่านแรก <laughs> dungeon แม่งสภาพกูดง dungeon เฮ้ยตรงนี้มีอะไรวะ ตรงนี้คือไปไหนต่อดูแผนที่ได้ไหมโอ้ดูได้ โอ้คือกูอยู่ตรงนี้อ๋อข้างหน้าก็จะเป็นห้องอะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมน่าจะมาทางนี้ละมั้ง <laughs> อุ้ย แม่ง โอ้แม่งต้องให้กระโดดไปแน่เลยนะครับตามที่ดูมาเดี๋ยวผมขอ save ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะผ่านยังไงครับตรงนี้ ต้องอ๋อมันต้องไปอย่างนี้มันต้องแบบค่อยๆกระโดดไปโหแต่มันอันตรายมากนะครับ โอเคไปเลยดีกว่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว โอ้แม่งเมื่อกี้ผมว่าผมจะตัดคลิปไปตอนที่ผมผ่านนะคือผมตัดคลิปไปแล้วปุ๊บผมก็วิ่งมาเลยมันก็ผ่านเลยนะวิ่งไม่ได้โกงไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ยดู เว้ยเฮ้ยผ่านแล้วเด็กผมก็โดดยึบมาเดี๋ยวดู speed กันนะครับผม speed ผมอยู่ที่140แล้วโอ้โหไม่มีโอกาสผ่านที่ยากข้างบนมีอะไรวะเนี่ย โอ้โหก่อนจะขึ้นไปผมขอ เดี๋ยวจะขึ้นไปก่อนก็ได้ครับผม ผมก็ดูมาอยู่ครับแต่ถ้าไม่มีห้องเอ้ยตรงหน้ามีห้องว่ะ ตรงหน้ามีห้อง โอ้โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเราจะทำการ save ไว้ก่อนนะผมนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่านะเข้าไปเลยแล้วกันมาห้องอะไรเอ่ย ห้องอะไรวะ มาแล้วโอ้โหเต่า แองเคโลแองเคโลแองเคโลเอาผมจะเอาชิปแองเคโลทุกคน โอ้ยต้องหนีก่อนต้องหนีก่อนต้องหนีก่อนหนีไปไกลก่อนฮะเดี๋ยวเราจะเอาชิปแองเคโลนะครับผมเอาตัวที่ไกลที่สุดนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผมโอเคใส่ลูกกระสุนก่อน โอ้ไม่ตามมาแบบติดๆเลยฮะ โอ้ไม่ต้องกลัวครับทุกคนอยู่กับพี่ไม่ต้องกลัวอยู่กับพี่วันนี้พี่จะเอาชิปนะครับผมจะเอามาชิป เราต้องฆ่าเต่าก่อนวะเต่าเลือดกี่พันโอ้โห40,000เลือดเต่าแม่ง40,000ครับน้องๆโอเคเราต้องหนีแล้วนะครับ ค่อยๆเล่นไปครับผมนะใจเย็นๆครับผมนี่ วันนี้จะได้ชิปแองเคโลไหมเอ่ยห้องนี้แหละนะครับ ตัวไหนก็ได้นะครับผมขอได้แค่ได้ชิปนะครับผม ตรงใน dungeon เนี่ยมันเวลเยอะอยู่แล้วนะครับ โอ้ทำไมเต่าแม่งวิ่งเร็วอย่างเลยวะเนี่ย เต่าแม่งวิ่งโคตรเร็วครับ ดีนะไอ้พวกสัตว์แองเคโลมันวิ่งไม่เร็วนะครับผม ดูดิเต่าแม่งวิ่งแซงแองเคโลมาแล้วนะครับ แม่งเอ้ยถ้าตัวไหนตายแล้วผมก็จะเอาตัวนั้นเลยนะครับ เราจะไม่เลือกเยอะนะครับ โอ้มันอยู่ระยะไกลเกินว่ะ โคตรไกลเลยฮะเดี๋ยวเขาไปยิงใกล้ๆดิ เผื่อมันจะตายง่ายขึ้นนะครับ แต่เต่ามันวิ่งเร็วมากน่ากลัวชิบหายผมไม่เคยลงมาเลย วิ่ง จะสุดทางแล้วอย่างว่าโอเคตายเป็นตัวหนึ่งครับผมนะ โอ้มันก็จะมีตัวเกิดขึ้นมานะครับผมถ้ามันตายนะถ้า เราต้องฆ่าเต่าตัวใหญ่ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะรอดมาทางนี้แล้วผมจะเข้าไปเก็บชิปไอตัวที่ตายเมื่อกี้นะครับ <laughs> แม่งเอ้ยมาแล้ว โอ้แม่ง เลือดเต่าแม่ง40,000แม่งเอ้ยสภาพกูตอนนี้แม่งแบบสู้ไม่ได้เลยนะครับโอเคตัวนั้นมันอยู่ตรงนั้นนะผมนะเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเอาชิปเลยนะครับ ส่วนวิธีเอาชิปนะครับผมนะเราห้ามกด กดเอาชิปนะครับเราต้องกด แอร์เราต้องกดทั้งหมดมาเลยนะผมนะ take all นะ take all อะไรสักอย่างโอเคกดมาแล้วนะครับ ได้แองเคโลมาแล้วนะครับผมนะทีนี้เราจะตายก็ได้ครับผม เราจะตายก็ได้นะครับเดี๋ยวลองดูครับผม นี่เดี๋ยวผมจะยิงเอาเวลเลยได้ไหม ยิงเอาเวลเลยได้ไหมตรงเนี้ยนะครับผม ว่ะ dungeon ไม่เห็นยากเลยอะ dungeon เดี๋ยวน้องๆมันไม่ยากครับผม ให้บอกลง dungeon ยากพอถูพูดใหม่นะพูดใหม่เนาะกูเนี่ยกูลงมาแล้วเดี๋ยวกูลงมาแล้วเนี่ยเลเวล40ผมก็ลงมาเลย แม่งเลยครับผมส่วน dungeon เนี่ยเราต้องเลเวล40ก่อนเราถึงจะลงมาได้นะครับ โอ้โหเต่า แม่งเอ้ย เลือดเป็นอย่างเยอะเอ้ยผมขอผ่านด่านหนึ่งก่อนดีกว่านะครับน้องๆเดี๋ยวจะออกไปแบบ อุ้ยค้างคาใจไง เต่าก็ข้ามไม่ได้โอ้พี่อองอะไรวะโคตรกากเลยนะครับ เฮ้ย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 แม่งมาแล้วแม่งมาแล้วแม่งมาแล้ว ตรงนี้โอ้มันเป็นที่ล็อกนะผมแต่มันล็อกไม่ได้นะอย่างนี้ ฮึบอุ้ยเข้ามาโอ้โห วิ่ง ประจันหน้าประจันหน้า โอ้เต่ากำลังจะตายแล้วครับผมแม่งเหมือนกูสู้กับบอสเลย แม่งด่านแรกเหมือนกูสู้กับบอสเลยนะครับ โอ้ยไม่เคยลงมาเลยว่ะ เป็นไงล่ะลงมาคนเดียวไม่โคตรหลอนนะอย่างเกมผีเนี่ยแม่งเกมไดโนเสาร์เป็นเกมผีไปแล้วนะครับ โอเคไอเต่าตัวนี้กำลังจะตายแล้วนะครับเดี๋ยวเราหนีก่อน ค่อยยิงเขานะครับ สเต็ปเทพอย่างนี้เลยนะครับผมสเต็ปเทพ ฮึบ อู้ไปเลื่อนขึ้นไปทำไม เอ้ยยิงดิยิงไม่ได้ฮะ โอ้หนีก่อนหนีก่อนครับผมจังหวะมันไม่ได้จังหวะไม่ได้มันไกลเกินครับ เต่ามันมีเกาะปะเนี่ยทำไมนานตายจังเลยวะเนี่ย ลูกซองผมก็แรงมากนะครับผม นี่ ยิงไปเลย โอเคยิงลูกหนึ่งครับผมเดี๋ยวเรามาใส่ลูกกระสุนกันก่อน ถ้าผ่านด่านแรกก็โอเคแล้วนะครับชื่นใจนะครับ ส่วนในแองเคโลพวกนี้เราค่อยจัดการที่หลังก็ได้นะครับผม อุ้ยเต่าเลือด 7,000 แล้วครับผม เอ้ยเอ้ยอย่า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  จะไม่ได้แดกกูหรอก อุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง กูลงครั้งแรกมาเจอมึงเลย อุ้ยเลือดเหลือ100ครับผม ทีเดียวทีเดียว ทีเดียวโอเคครับผมเต่าตายฮะเราต้องฆ่าแองเคโลนะผมทีนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะทำการฆ่าแองเคโลไปเลยแล้วกันนะครับ โอ้มันไม่ได้เวลด้วยนะครับ ฆ่าสัตว์ใน dungeon นะครับผม นะเวลไม่เด้งเลยเวลไม่ขึ้นเลยนะครับผม ไม่รู้ขึ้นหรือไม่ขึ้นนะผมก็ลืมแล้วนะครับผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวล่อมาทางนี้ต่อ นี่เต่าตายไปแล้วนะ นี่ โอ้สบายมากไอ้พวกนี้นะครับผม ปืนเรายิงแรงอยู่ฮะ โอเคสู้แองเคโลครับผมถือว่าเป็นการฝึกฝีมือไปเลยแล้วกันนะครับ ในการลง dungeon ครั้งนี้นะครับผม เป็นการฝึกฝีมือไปเลยนะครับผมนี่จะเป็นก้าวแรกของเรานะผมในการลง dungeon นะ ส่วนดันต่อๆไป <laughs> ก็คงจะ <laughs> ต้องรอดูนะผมต้องรอดูกันต่อไปนะผมว่า โอเคอันนี้เป็นดัน medium นะครับ โอ้โหไม่ ทำไมผมรู้สึกกดดันจังเลยว่าลงดันเนี่ยนะครับผม เลเวลมันก็ขึ้นปกตินี่หว่านะครับ เลเวลก็ขึ้นอยู่นะผมขึ้นอยู่เนี่ยพวกนี้ตายไปหมดแล้วนะครับเราต้องฆ่าเต่าก่อนนะดันนี้นะครับ เราจะได้แบบไอ้นี่นะครับผม เดี๋ยวกูกดถ่ายรูปได้ไหมเนี่ย กดถ่ายรูปก่อนได้ไหมนะครับ เมื่อ ให้ถ่ายรูปหน่อยนะผมให้ถ่ายรูปคู่ด้วยนะครับ ฮึบนี่ เฮ้ยหยุดทำไมหยุดทำไมโอ้ touch screen ล้วนฮะมือถือมันร้อนเกิน <laughs> มือถือมันร้อนเกินโอเคเอ็งคิโลตายไป กูจะได้เอ็งคิโลแสงมาใช้แล้วเว้ยทีนี้ โอเคเหลือตัวเดียวนะฮะผมจะยืนสู้กับมันเลยแล้วกันโอเคครับผมผ่านถ้าด่านแรก โอ้เป็นไงบ้างครับผมนี่ โอ้ดูแสงไม่จืดจ้า แสงไม่จืดจ้าเลยนะครับด่านแรกเราผ่านไปแล้วนะครับ โอ้โหไม่อยากจะเชื่อว่าผ่านนะเนี่ยนะ ลงดันครั้งแรกโอ้โห กับลูกซองคู่ใจฮะ อันนี้ผ่านแล้วนะครับผมนะเราต้องออกจากห้องนะครับ เดี๋ยวผมขออันนี้ไปก่อนครับทิ้งอันนี้ไปก่อนโอเค เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยแล้วกันนะครับผมนะ โหเว้งผ่านเฉยเลยเนี่ยเหมือนกับกูสู้กับบอสเลย ปรับ epic epic โอเค epic นี่ภาพจะได้สวยๆโอ้โหลงดันครั้งแรกเป็นไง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  ลงดันครั้งแรกโคตรเท่ นี่ <laughs> ถ่ายไปอวดถึงน้องดีกว่าลงดันครั้งแรก <laughs> ผ่านด่านเดียวนะครับผมโอเคนี่ ผ่านด่านเดียวทำคุยแล้วทำคุย โอเคครับผม save ภาพไปก่อนโอเคเดี๋ยวผมจะเก็บชิปแล้วก็ไปตายดูนะครับผมนะเดี๋ยวมาสอนกันครับ นี่ ส่วนวิธีเก็บชิปนะผมนะนี่เราต้องกด take all นะผมกด take all ไปเลยอย่ากดตรงชิปนะครับ จะกดเลื่อนเข้ามาในตัวครับผมมันจะหายนะเขาบอกมาอย่างนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่เอาใหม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 ่ โอเคผมว่าประมาณนี้นะครับผมนะน่าจะพอแล้วนะครับผมชิปนะเอาไป3ตัวนะครับ โอเคอ้าวโอเคหายไปหมดแล้วนะครับผม แล้วทางไหนคือทางที่กูมาตอนแรกวะ อันนี้คือทางไปต่อ แล้วห้องที่มัน drop ของอ่ะโอเคนี่คือทางไปต่อนะครับเดี๋ยวไปต่อกัน ผมจะไปได้ไกลแค่ไหนฮะ เอากูต้องกระโดดอีกเหรอ ต้องมากระโดดอีกหรือเปล่า โอ้โห โอเคเดี๋ยวผมจะกระโดดแบบตายไปเลยแล้วกันนะผมนะถ้าตายก็แบบออกข้างนอกครับผมกลับไปชุบเอานะครับกลับไปชุบ ชิปแองเคโลนะครับ โอเคไปเลยครับผม โอเคอุ้ยผ่านเฉยเลยมันก็ไม่ได้ยากนี่หว่านะครับผมเราต้องเซียน ระดับหนึ่งด้วยนะครับไหนไหนไหนห้องกล่องห้องกล่อง ห้องกล่องอยู่ไหนวะ โอ้โหฮะทุกคนเมื่อกี้ ผมเจอกล่องแล้วเกมมันเด้งไปเลยนะ <laughs> นี่เอาเลยมีอะไรได้อะไรมา โอ้ได้เป็นชุดอันนี้เหรอโอ้ไม่อยากได้เท่าไหร่ครับผมวันนี้ก็เดินไปกันต่อเดินไปกันต่อไหนไหนไหนทางไหนอีก อ๋อต้องไปเอากุญแจอีกเหรอ ตรงไหนกุญแจไม่รู้ โอ้เว้งกับดักที่เดิมอีกแล้ว กับดักสุดอันตราย โอเคเดี๋ยวผมจะผ่านกับดักก่อนนะครับ ฮึบโอ้ ฮึบโอเค ผ่าน ฮึบโอเคผ่านโอ้โหเซียนแล้วเซียนแล้วเซียนแล้วนะครับ เริ่มเซียนแล้วเริ่มเซียนแล้วไป เดี๋ยวกันต่อเอ้ยเดี๋ยวผมเอาหมวกอันนี้ใส่ดีกว่า เนี่ยมันจะได้มองเห็นหน่อยนะผมนะเราไม่ต้องแบบถือ โคมไฟนะโคมเพลิงนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ไปไหนต่อวะ โอเคไปตรงนี้เหรอ โอ้ยมีอะไรเอ่ยมีอะไรเอ่ยทางนี้มีอะไรเอ่ย ทางนี้ไปไหนต่อทางนี้โอ้ทางนี้ต้องไปต่อครับเดี๋ยวไปดูข้างหลังดิ มีกล่องอุ้ยข้างหน้ามีกล่องฮะ อู้หิวน้ำหิวน้ำโอเคกินแครอทดีนะถือแครอทมา หิวน้ำครับผมมันหิวน้ำ อุ้ยข้างหน้ามีกล่อง ต้องผ่านกับดักด้วย อุ้ยไม่พลาดอยู่แล้วครับผมกับดักอันนี้ เซียนเซียน นี่เป็นไงเป็นไง เนี่ยลงดันครั้งแรกสุดยอดป่ะโอเคเดินไปเลยฮะโอเคนี่โอเคเดี๋ยวผมจะทำการ save ตรงกล่องดูนะว่ามันจะ drop ของต่างกันไหมนะครับหลังจากที่ผม re-save มาหลายครั้งนะโอเคเดี๋ยวผมจะถ้าได้อะไรผมก็เอาไปเลยแล้วกันอุ้ยแต่ crossbow เหรอ โอ้ crossbow แบบ blueprint นะโอเคไม่เป็นไรเว้ยผมแต่ถ้าด่านต่อไปเดี๋ยวผมไม่ผ่านแน่นอนฮะ ผมว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะฆ่าตัวตายเลยแล้วกันนะครับผมนะเพื่อที่จะเอาชิปออกไปข้างนอกครับผม โอเค ผม หรือจะไปต่อดีวะ จริงๆผมก็ save ไว้แล้วนะ โอเคเดี๋ยวฆ่าตัวตายเลยแล้วกันอุ้ยเลือดเหลือครึ่งหนึ่ง โอ้โหเราต้องมองอย่างนี้นะผมนะเราจึงจะเห็นนะผมโอเคตายไปครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ชิปออกมาหรือเปล่านะครับ ผม save ไว้แล้วนะผมนะเดี๋ยวถ้าเราฆ่าตัวตายเนี่ยมันจะได้หรือเปล่าผม จะลองดูครับผม นี่มาแล้ว save ไปแล้ว ว่าไงหมาไอหมา มาแล้วผมนะเดี๋ยวดูในของกันของในตัวเราปึ๊บ โอเคครับผมนี่แต่ของใน dungeon มันจะเอาออกมาไม่ได้นะผมเอาของในกล่องนะครับ นี่เราได้เป็นชิปแองเคโลมาแล้วนะผมนะโอ้ย10 ember เอง10 ember เองนะผมในการชุบนะครับผมในตัวนี้มี อุ้ยผมว่าผมต้องไปเอาเบอร์รี่ที่บ้านแล้วนะครับมา ทำการเคลมแองเคโลนะครับผมโอ้ยโอ้ย เฮ้ยโอ้ยแหลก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 เดี๋ยวจะไปชุบที่บ้านก็ได้นะมาชุบที่แท่งชุบเรากันนะครับ นี่มาเลยมาเลยโอเค เอาตัวไหนดีโอเคตัวไหนก็เหมือนกันหมดเลยให้ผมนะโอเคแล้วเราจะชุบมาเลยให้ผมนะ10 ember นะครับ อุ้ยทำไมมันชิปมันถูกจังเลยวะเนี่ยโอเคชุบมาเลยนะครับผม มาแล้วนะครับ แองเคโลแสงฮะตัวแรกนะครับผมตัว dungeon ฮึบโอเคมาแล้วครับผมยิงเลยนะครับ ให้มันสลบครับผม โอเค นี่ยิงไปเลยฮะผม เดี๋ยวจะล่อไปทางนึงดีกว่านะครับผมอีกทางนึงดีกว่า อยู่ทางนี้ดีกว่าครับผม มันว่ายน้ำมาแล้วอย่าให้มันจมน้ำฮะ โอเคนี่ผมปรับ passive สัตว์ผมไว้แล้วนะครับผม เดี๋ยวยิงให้มันสลบก่อน9นัดเนี่ยจะสลบไหมนะครับผม crossbow ผมแรงอยู่นะ <laughs> แรงอยู่นะแรงอยู่นะนี่ยิงไปเลยครับผมโอเคเหมือนจะหนีแล้วนะครับผม เหมือนจะหนีแล้ว โอเคผมสลบฮะ โอเคแองเคโลแสงเราสลบแล้วเป็นตัวอะไรตัวผู้ครับผม เดี๋ยวขึ้นไปนอนก่อนดีกว่าผมให้มันหิวเอ้า แล้วทำไมไฟกูมันไม่เปิดวะเนี่ย ผมเอาไฟไม่เปิดเลยกูมองไม่เห็นดิ <laughs> ผมไอ้นี่ไปแล้วนะผมนะนี่ ผมถือคบเพลิงไปแล้วไฟมันไม่เปิดให้สุดยอด ไม่รู้จะสารยายความบั๊กของเกมนี้ยังไงให้ฟังนะครับ มันบั๊กทุกอย่างจริงๆครับผมเกมนี้ <laughs> บั๊กแบบไม่คาดคิดก็มาครับผม มาตื่นเช้ามาแล้วโอเคเช้าแล้วพอมองเห็นนะครับผม โอ้ตรงนี้ไม่มีแครอท เดี๋ยวเราไปเอาแครอทในที่ฟาร์มเราดิ เราปลูกไว้อยู่นะครับ แองเคโลยังสลบอยู่ครับผม แครอทตรงนี้เหมือนจะมีนะครับผม นี่แครอทมีเป็นร้อยเลย เอามาหมดเลยฮะ ส่วนยาคูณ10อยู่ในตัวนกผม นี่ โอเคเคลมมาเลยผมแองเคโลแสง โอเคใส่แครอทไปครับผมทีนี้ เคลมไปเลยฮะ โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างสำหรับคลิปเกม Ark Mobile ในวันนี้นะส่วนวันนี้พี่ก็พาเราไปลง dungeon กันนะผมนะแล้วก็ได้ตัวแองคิโลแสงมาขี่แล้วอุ้ยอีกทีเดียวมันก็ไม่ตื่นโอเคนี่ไงนะผมเวล36ครับผมแองคิโลเนี่ยต้อง craft ใน smeltery นะครับผม โอเค นะครับ โอเคผมตื่นแล้วเลือดเป็นหมื่นเลย นี่เป็นไงดูค่าพลังดิพลังโจมตี700เลย700กว่าเลยนะผมเลือดเป็นหมื่นครับ โอเคผมเป็นไงบ้างสำหรับคลิปเกม Ark Mobile วันนี้นะพี่ก็พาไปรอบไปลง dungeon ครับผมเป็นไงครับสนุกกันไหมเอ่ยฮะได้แองเคโลมาแล้วครับผมนี่ สวยนะตัวมันสวยมากนะครับผม โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม